ตอนนี้เรามาถึงสนามบินเช็คแลบคอมของ ฮ่องกง
ตอนนี้เราก็มาถึงสนามบินภูเก็ตแล้วนะครับ
ฮ่องกงครับฮ่องกง
ฮ่องกงอ๋อฮ่องกงยืนยิ้มอย่างเดียวไม่รู้เรื่อง
รู้
เลย
ถ่ายอะไรนักหนาเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ในสนามบินเช็คลำกกนะครับที่ฮ่องกง
เดี๋ยวมึง เดี๋ยวมึง
เอาเร็ว present ต่อ
เดี๋ยวเข้าสกายวอล์ก
เข้า
สไลด์บล็อก
สไลด์วอล์ก
สไลด์บล็อก
รีบ
ถ่ายให้มัน
ตอนนี้ดูบรรยากาศข้างนอกครับ ไม่เป็นเนี่ย
เป็นไหมเนี่ย
เป็นนี่ทาอยู่
นู่นถ่าย
ไม่ต้องแพนเร็ว
พอละดูละโอ้โหเป็นความสามารถในการเป็นตากล้องที่
ซูมแล้วด้วย
ชั่วมาก
ไม่ต้องซูมไม่ต้องซูม
ตอนนี้เรามีใบ immigration นะครับเพื่อที่จะไปสแตมป์เข้าประเทศเขา
ต้องครับ
ก็เราไม่ต้องขอวีซ่ามันจะอยู่ได้ประมาณ30 วัน
เธอมึงเนี่ย
แต่ว่านี่ก็ไปไทยแบบไปเยอะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีใบนี้เราอยู่ได้90 วัน
ทำไมอยู่ได้นานกัน
ไม่รู้เป็นกฎหมายมัน
เนี่ยครับ
สรุปคุณต้องเดินถอยหลังแทนใช่ไหม ตอนนี้เราอยู่ฮ่องกงนะฮะ ก็คือไม่เคยมาไม่เคยออกนอกประเทศอะไรอย่างนี้ เราก็ไม่เคยรู้ว่า เราจะมีเงินใช้ประวิตรหรือเปล่าตอนนี้เราไม่รู้นะครับ
ตอนนี้เราที่ถ่ายแล้วนะครับ ที่ประวิตรบอกว่าภูเขาที่นี่สูงมันสูงทุกที่แหละ
ภูเขาบ้านพ่อไม่สูงไอ้เหี้ย อันนั้นเขาเรียกว่าที่ราบสูงครับ
เทียบอะไรจังหวัดอย่างนั้น
เราถอยจะใช่
นี่ครับเป็นการ อันนี้ยูไนเต็ด แต่ไม่ยูไนเต็ดนะครับ เป็น Alliance กับการบินไทยเรานี่เองดูจากรูปดาวตรงข้างกระจก คนขับ คือ Star Alliance นะครับ อันนี้อยู่บน
ที่ไหนครับ
รถเวียน ที่เป็นรถไฟวิ่งกำลังวิ่งไปอีก terminal หนึ่ง shuttle train นี่ผมบอก shuttle
เพื่ออะไรครับ
เพื่อที่จะไปที่ immigration ครับเป็นภาษาไทยว่า
列车即将到站，
ตรวจคนเข้าเมือง
ภาษาถ้าเป็นภาษาอีสาน
ภาษาอีสานเขาเรียกอะไร
请于本站下车。
เร็ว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 
ตรวจอะไร
เขาจะต่อยเราตรวจ
อะไรต่อโดนตรวจ ต่อย ใช่แล้ว
ไปเราตรวจ
ตอนนี้เราถึงสถานีสีลม รถไฟครับไปโรงแรมครับ
ที่ไหนครับ
ที่คิมซัสตรีท
รออะไรครับ รอไกลครับ ไปไม่ถูก
ตอนนี้เรากำลังคำนวณว่าน้ำเท่าไหร่ครับที่นี่น้ำ เท่าไหร่นะครับ กี่เหรียญครับ
12 เหรียญ
12คูณ
วิทย์เอกวิทย์
จุด
เป่าขึ้นรถดิจองที่ด้วยจองที่
3 หูขวดละ51 บาทไอ้เหี้ย
คนละ11เลยเหรอ
ขวดละ51 บาท ยอด จะไปไหนครับตอนนี้
ไปโรงแรมครับ ชิมซาจุยมันชื่อโรงแรมมิล่าโฮเทลใช้เวลาเห็นเขาบอกใช้เวลาประมาณ40 นาที ตอนนี้เราก็ เดินไปไหนก็ไม่รู้ผมไม่เคยมาที่นี่ก็เลย บอกไม่ได้ตอนนี้ อยู่ส่วนไหนของ สนามบิน
ฉันมาไกล มาไกลเหลือเกิน ฉันเดินทางมาไกลแสนไกล แต่มีเธอนั้นเป็นจุดหมาย ต่อให้ไกลแสนไกลเท่าไร ไม่หวั่น
ตอนนี้ก็จะไปลงรถใต้ดินนะครับ
เดี๋ยวจะพาผมไปเที่ยวทะเล
ลงจากรถไฟ สายดิสนีย์แลนด์นะครับ รถไฟเนี่ยดูรถไฟไว้ก่อนเวลาดิสนีย์ กำลังจะเข้าไปนะครับแต่หาห้องน้ำผมปวดฉี่แล้ว
พูดอะไรนะครับในการมาดิสนีย์แลนด์ครั้งแรก
ผมว่า ผมดูภายนอกเนี่ยมันก็เหมือนแถวกับดรีมเวิลด์แต่ว่า
ถ่ายรูปกัน
เหมือนกับดรีมเวิลด์
ถ่ายรูปกัน
ถ่ายรูปกันครับ
ต้องไปดูข้างในก่อน ว่าข้างในมันเป็นยังไงเรากำลังจะเดินเข้าสู่ภายในนะครับ ดูลักษณะแล้วก็น่าจะอลังการงานสร้างพอสมควร จริงๆนะมันน่าจะ เอาไปไว้เมืองไทยเนาะ
ใครถ่ายให้
ต้องเสียเครื่องบิน
มา ถ่ายให้
แม่ตอนนี้ครับ สวนสยามเราก็
ไม่ใช่
อันนี้อะไรครับเนี่ยประวิตรครับ
ไหนครับ อันนี้เป็นตัวการ์ตูนตัวหนึ่งในเรื่อง
ไอ้เหี้ยที่เนี่ยที่ไหนครับที่เนี่ย
ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์
ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์แม่ ไม่คิดว่าจะได้มาฟรีครับจริงๆบอกตรงว่าไม่คิดจะได้มาฟรีเลยที่นี่
เกิดมา
ถ้าไม่ได้ประวิตรนั้นไม่ได้มาจริงๆครับ
ผมก็ไม่เคยมา เพิ่งจะมาครั้งแรก เฮ้ยไม่เด้งได้ด้วยเว้ย เมื่อกี้แม่งโยกได้ด้วยเว้ย
มันมีเสาตรงกลาง
นี่เดินเร็วไปไหนเนี่ย ประวิตรเดินเร็วไปไหนเนี่ย
รีบมาอยากเห็น
ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ไหนก่อนดีครับ
ตอนนี้มันเหมือนแบบมันอยู่ในเขาอะอากาศตอนนี้ก็ประมาณเย็นสบายกำลังดี ไม่ร้อน ไม่แดด
เมื่อทำไมวิทย์จะหันตูดให้แดดล่ะครับ ถ้าเห็นแดดอ่ะ
ผมอยากจะแดดเรีย
ตอนนี้มาอยู่ที่ดิสนีย์แลนด์ฮ่องกงนะคะ ก็สวยงามบรรยากาศเย็นสบาย น่าท่องเที่ยว เราจะไปถ่ายรูป น้ำพุ
ตอนนี้กำลังจะ เขาเรียกอะไรอะไรตั๋ววะเข้าไปในดิสนีย์แลนด์ครับ ให้เจ้าหน้าที่เขาทำให้ทำไม่เป็น
ประวิทย์ทำเป็นปะครับประวิทย์
ไม่เป็นครับก็คือมีหน้าที่ส่งบัตรให้เขาแค่นั้นเองครับ อันนี้เป็นบัตรโดนัลด์ดักนะ Hello Thank you Thank you Thank you อันนี้เราเข้ามาอยู่ในดิสนีย์แลนด์แล้วครับ ผ่านด่านมาแล้ว ไม่เห็นมันจะมันมีเครื่องหมายอะไรเลย คงอ่านแผ่นแม่เหล็กเอาอะ
ไปครับ ขอเป็นจอร์ดนี่จอร์ด พี่เท่งพี่เท่งนี่พี่เท่งพี่เท่ง
แล้วมึงไม่ถ่ายบ้านเรือนบ้านช่องบ้างวะ
ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าไปนะครับ ตอนนี้เรากำลังมาที่ไหนครับประวิทย์ครับ ที่ไหนครับที่ตรงนี้ครับที่ไหน tomorrow นะฮะ
Tomorrowland ถ้าในแผนที่เขาบอกว่าหมายเลข25นะครับหมายเลข25 Tomorrowland
นี่ครับดูนี่ครับ
ผมหยิบภาษาจีนมาผมอ่านไม่ออก ไอ้ยิบ ยิบ ขึ้นยานเลยเฮียยานจะออก แม่งปล่อยควันแล้ว
ที่ไหนครับเนี่ยตอนนี้
ตอนนี้เรากำลังเล่น Space Mountain ครับ ตอนนี้เขากำลังบอก
แล้วอยู่ Space Mountain ครับ
คำแนะนำ คล้ายๆ Space Mountain บ้านเราแต่ที่ไม่รู้ว่าชื่ออะไรอ่ะคล้ายๆ Dream World ที่บ้านเรา คิดว่าน่าจะสวยกว่า อ๋อ Space Mountain จริงด้วย ชื่อเดียวที่ Dream World
เมื่อกี้ไปไหนมาครับ
เมื่อกี้เล่น Space Mountain มาแล้วครับ ประวิตรถึงกับเสียศูนย์เดินเดินเซมาโดยเลยทีเดียว สัมภาษณ์เฮียหน่อย
สภาพครับ
ว่า ไอ้ คนที่บ้านเขาก็เป็นห่วงอยู่ว่า
อย่าเดินเข้ามาใกล้
ไอ้ที่มาเนี่ยมันปลอดภัยไหม
เดินธรรมดาไม่ต้องเข้าไปใกล้
มันปลอดภัยไหมมันอันตรายหรือเปล่า ผมบอกได้เลยคำเดียว
ว่า
กูรอดกลับไปก็ดีแล้ว
มีสกีให้เล่นมามีหรือเปล่า
ปีนี้ผลงานกูพุ่งขึ้นอันดับหนึ่งเลยนะ ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ไม่ได้ไม่ได้ แนะนำดิครับแนะนำ
ข้างหลังนี้ก็เป็นSmall World นะครับ
โอ้
เป็นปราสาทอีกหลังหนึ่งของดิสนีย์แลนด์นะครับมันจะมีปราสาทหลักอยู่ข้างหน้า
ครับ
มีปราสาทหลักอยู่ข้างหน้าตรงนี้ก็เป็น อีกโซนหนึ่งของ
จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะครับผม
ดิสนีย์แลนด์ แล้วเราจะเข้าไปดูกันว่าข้างในมันมีอะไร
ตอนนี้เรากำลังจะเล่นไอ้ถ้วยหมุนครับ
ถ้วยหมุนครับ
ถ้วยหมุนครับ
茶杯停稳前，请坐好。
นี่ Small World ครับ
มา
นี่ต้องรอ5 นาทีอ่ะ
ก็15
นี่ต้องรอ5 นาที
เอ๊ะตอนนี้เราอยู่ที่ Small World นะครับ เป็นเหมือนนั่งเรือดูอะไรสวยๆงามๆ ตอนนี้เราออกเดินทางแล้วนะครับ ไม่มีเหวี่ยงๆแล้วนะ ไอ้เหวี่ยงไอ้รถไฟไม่เท่าไหร่ ไอ้ถ้วยเมื่อกี้
請你看管你嘅小朋友。
เอากูตาย
Your hands, arms, feet and legs inside the boat, and please watch your children. Thank you. 为了您的安全，请您在整个航程中在
หนึ่งก่อนนะ มันจะไม่เห็นเท่าไหร่หนึ่งสองสาม เฮ้ยแม่ง
ติดแฟลชเอาไว้อ่ะ ยัง
快给我照，照这个两个啊！当当当当叮，当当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 当。啊！我给你们照这里。我要照那花朵嘛。
เฮ้ยมีจักกี้กระโดดเข้ามา
哦，看过来。
ตอนนี้เรามาเข้ามาเล่นบัซไลท์เยียร์นะคะ จะเป็น อย่างเงี้ย หยุดได้ด้วยค่ะ
Scanners detecting more trouble in Sector 9. No doubt it's
Study about motion will be initiated immediately. Please thank you for attention.
เมื่อกี้เราก็เดินผ่านปราสาทดิสนีย์มาแล้วนะครับ ตอนนี้เราเดินไปไหนยังบอกไม่ได้เลยก็เดินไปเรื่อยๆไปตรงโซนที่ยังไม่ได้ไปครับ ช่วยระวังหลังด้วย ครับท่านอบตของเราก็เริ่ม อิ่มมันเริ่มอึนๆและซ่าไม่ค่อยออก
มาไอตอนนี้เรา ก็เป็นม้าหมุน